การกลับมาเกิดใหม่ในฐานะเทพแห่งการทำอาหารในญี่ปุ่น chapter 232 บทที่ 232 ความลับของศาลเจ้าเซนเกนจักรพรรดิหวังฉี อาซามะโอมิยะวางโทรศัพท์ในมือลงพร้อมกับยิ้มออกมา ถึงแม้พลังในโลกแห่งอาหารจะถูกดึงออกไปถึง1 ใน 3แต่พระราชินีก็ไม่ทรงแทรกแซงด้วยเหตุนี้เหมยเจจึงถูกกำหนดให้คงอยู่กับเหล่าขุนนางยอมเสียตอนนี้แล้วเราจะได้ประโยชน์มากขึ้นในอนาคต เมื่อนึกถึงคำทำนายดวงชะตาอาหารอันน่าสะพรึงกลัวของเซียวเฉิงใบหน้าของอาซามะโอมิยะก็ยิ้มแย้มสดใสราวกับดอกเบญจมาศเก่าแก่ โอ้ดอกพีชยิ่งดอกพีชบานมากเท่าไหร่โชคชะตาก็ยิ่งแน่นแฟ้นมากขึ้นเท่านั้น ฉันเป็นที่รักของสวงสวรรค์ เมื่อนึกถึงสถานการณ์ของเซียวเฉิงใบหน้าของอาซามาโอมิยะก็ไม่ได้ที่จะแสดงร่องรอยของความอิจฉาอาซามาโอมิยะไม่ได้บอกเซียวเฉิงว่าโชคเรื่องอาหารของเซียวเฉิงนั้นเป็นเรื่องของโชคชะตา ในเกม Peach Blossom Live ทุกครั้งที่เซียวเฉิงได้รับความรักจากหญิงสาวโชคด้านอาหารของหญิงสาวคนนั้นจะเพิ่มสูงกว่าโชคด้านอาหารของเซียวเฉิงและการเพิ่มขึ้นนี้จะคงอยู่ถาวรจะไม่ลดลงแม้เซียวเฉิงจะเลิกกับหญิงสาวคนนั้นก็ตามและยิ่งหญิงสาวมีโชคด้านอาหารมากเท่าไหร่โชคด้านอาหารของเซียวเฉิงก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น เขาเดินไปที่ด้านหนึ่งของกำแพงเปิดประตูลับแล้วหยิบสมุดบันทึกเก่าเล่มหนึ่งออกมาจากประตูนั้น จักรพรรดิดูมีสีหน้าพิโรธสี่คำบนปกหนังสือเล่มนี้อธิบายถึงเนื้อหาที่บันทึกไว้ในหนังสือเล่มนี้ได้อย่างชัดเจน ศาลเจ้าอาซามาของข้าพเจ้าได้ฝึกฝนวิชาเนตรจักรพรรดิมาหลายยุคหลายสมัยเพื่อค้นหาผู้ที่มีโชคลาภด้านอาหารอย่างลึกซึ้งและข้าพเจ้าได้เชื่อมโยงโชคลาภด้านอาหารของศาลเจ้าอาซามาเข้าด้วยกันด้วยวิธีการลับดังนั้นศาลเจ้าอาซามาของข้าพเจ้าจึงเจริญรุ่งเรืองมาโดยตลอดเป็นเวลาหลายพันปีบัดนี้ตราบใดที่โชคลาภด้านอาหารของศาลเจ้าอาซามาของข้าพเจ้าเชื่อมโยงกับเหล่าขุนนางศาลเจ้าอาซามาของข้าพเจ้าก็จะเจริญรุ่งเรืองได้อีกอย่างน้อย200 ปี จักรพรรดิหวางฉีผู้พิทักษ์ลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของศาลเจ้าเซนเกนถูกนำกลับเข้าไปในช่องลับอีกครั้งและโอมิยะอาซามาก็มองไปยังทิศทางที่เสี่ยวเฉิงอยู่ไกลๆ สวยงามมากทุกอย่างขึ้นอยู่กับคุณแล้วมิยะอาซามาซึ่งอยู่ไกลออกไปในบ้านของเสี่ยวเฉิงราวกับรู้สึกอะไรบางอย่างก็พูดกับตัวเองว่าไม่ต้องห่วงฉันจะทำเอง วันถัดมาเสี่ยวเฉิงตื่นขึ้นมาหลังจากได้กลิ่นบางอย่าง เมื่อเดินออกจากห้องเสี่ยวเฉิงก็เดินตามกลิ่นหอมเข้าไปในห้องครัว อรุณสวัสดิ์เฉิงอรุณสวัสดิ์ค่ะคนสวยหลังจากทักทายกันแล้วเสี่ยวเฉิงก็ก้าวไปข้างหน้า รอสักครู่อาหารเช้าจะพร้อมแล้วโอ้ไม่นะลำบากใจจังเซียวเฉิงหัวเราะแล้วเดินไปข้างๆและพูดกับอาซามามิยาว่าน่าทึ่งจริงๆการทำอาหารแบบนี้กำลังจะยอดเยี่ยมขึ้นไปอีก ด้วยประสาทการได้ยินที่เหนือกว่าเซียวเฉิงเพียงแค่ฟังเบาๆก็รู้แล้วว่าอาหารเช้าตรงหน้าเขาคืออะไร ก็ไม่ดีเท่ามาโคโตะหรอกนะเธอก็เคยฝึกทำอาหารที่ศาลเจ้าเซนเกนมาก่อนนี่นา งั้นฉันจะไม่รบกวนคุณฉันจะออกไปก่อน เซียวเฉิงเดินออกจากห้องครัวรินชาใส่ถ้วยแล้วนั่งลงตรงนั้นเซียวเฉิงครุ่นคิดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานเขาแค่ต้องการไปศาลเจ้าเซนเกนแต่กลับเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น จากนั้นมันก็พามิยะอาซามะกลับมาถ้าหากนาคิริเอรินาและกุ้ยหอยยันเย่ถามถึงเรื่องนี้เซียวเฉิงก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายอย่างไรดีฉันรู้สึกแบบนี้เสมอไม่ช้าก็เร็วฉันจะต้องฟักออกจากไข่ เซียวเฉิงซึ่งน่าเบื่อสุดๆเริ่มบ่นเกี่ยวกับตัวเองอาเฉิงไม่เป็นไร มิมีอาซามาเดินออกมาจากห้องครัวพร้อมอาหารเช้า อาหารเช้านี้เป็นอาหารเช้าแบบญี่ปุ่นทั่วไปแต่ทุกอย่างถูกรังสรรค์อย่างประณีตเรียบง่ายแต่ไม่ธรรมดานี่คืออาหารเช้าที่อาซามามิยะจัดเตรียม พลังของมิยะอาซามาเพิ่งเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นแต่เธอก็ทำให้เซียวเฉิงประหลาดใจแล้ว อาซามามิยะเชี่ยวชาญด้านการทำอาหารและเสี่ยวเฉิงก็ประหลาดใจกับฝีมือการทำอาหารของเธอแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นอาซามาโอมิยะเคยกล่าวไว้ว่าอาซามามิยะเก่งกาจในศิลปะการจัดดอกไม้ในพิธีชงชาทุกประเภท เปียโนหมากรุกการเขียนพู่กันและการวาดภาพ กรุณาใช้ชาเข้มข้นกับข้าวสวยร้อนๆนะคะท่านตู้ไห่ฮั่น หากจะกล่าวว่านี่เป็นเพียงชาหยาบและข้าวสารชั้นดีแล้ว สิ่งที่คนทั่วไปกินกันเป็นประจำก็คงเรียกว่าอาหารสัตว์ได้ เซียวเฉิงอดไม่ได้ที่จะพูดออกมาพร้อมกับรอยยิ้มเยาะเย้ย โปรดใช้มันด้วย หลังจากทานอาหารเสร็จเซียวเฉิงก็ถามมิยะอาซามาว่า สวยจังคุณมีแผนอะไรหรือเปล่า วางแผนไปเรื่อยๆตราบใดที่เจ้ายังอยู่เคียงข้าง อาเฉิง คำตอบของมิยะอาซามาทำให้เซียวเฉิงพูดไม่ออก ถ้าคุณหน้าตาแบบนี้ฉันว่าร้านเล็กๆนี้ก็ควรเปิดด้วยนะคนสวยถ้าไม่รังเกียจมาช่วยฉันหน่อยได้ไหม ถึงแม้ว่าผมอยากจะทำอาชีพขายปลาเค็มต่อไป แต่ถ้าผมทำปลาเค็มเองมิยะอาซามาก็จะไม่เกี่ยวข้องอะไรด้วย พูดง่ายๆก็คือผมตั้งใจจะเปิดร้านนี้แต่แน่นอนว่าไม่ใช่ทุกอย่างเปิดทุกวันแต่ทำอาหารแค่วันละ10มื้อเท่านั้น ส่วนเรื่องราคาอาหารนั้นจะนำไปประมูลออนไลน์ใครเสนอราคาสูงสุดก็จะได้ไป ส่วนเรื่องราคานั้นเซียวเฉิงไม่กังวลเลย ฉันเล่าแผนของฉันให้มิยาจิอาซามะฟังและมิยาอาซามะก็เสนอด้วยรอยยิ้มว่าถ้ามาโคโตะเห็นแบบนี้แล้วไม่รังเกียจฉันจะจัดการที่เหลือเองยกเว้นอาหาร10จานที่มาโคโตะทำไว้ เวลาทำการวันนี้เปลี่ยนเป็น8ชั่วโมง คุณคิดว่าโอเคไหม มันจะลำบากเกินไปสำหรับคุณหรือเปล่าคะ เป็นไปไม่ได้ Chapter 233 บทที่ 233 ชะตากรรมของมิลเอสสำหรับสมาชิก หลุนเย่ไม่มีปัญหาอะไรหรอก ลองเสนอไอเดียของคุณให้แอนอีหลุนดูสิ บอกว่าคุณอยากให้แอนอีหลุนสร้างเว็บไซต์ของตัวเองด้วย แล้วนำอาหาร 10 เมนูประจำวันของเสี่ยวเฉิงไปประมูลในเว็บไซต์ พร้อมทั้งจัดกิจกรรมอื่นๆไปด้วยเช่นแจกตัวอย่างอาหารให้ลูกค้าผู้โชคดี หรืออะไรทำนองนั้น ไม่มีปัญหาเว็บไซต์แบบนี้ไม่ยากหรอกแต่ความยากที่แท้จริงคือหลังจากที่คุณทำเสร็จแล้วเชิงเว็บไซต์ของคุณต้องไปจดทะเบียนกับสำนักงานมณฑลกวางซี ฮะสำนักงานกวางซีโลกนี้ยังมีองค์กรแบบนี้อีกเหรอ แต่เฉิงคุณไม่ต้องกังวลมากเกินไปหรอกเรื่องนี้ไม่ยากเกินไปเฉิงคุณเป็นคนดังการสร้างเว็บไซต์ของตัวเองไม่ใช่เรื่องยากและอีกฝ่ายก็จะไม่ทำให้คุณอับอายหรอก เสี่ยวเฉิงพยักหน้าแสดงว่าเข้าใจ บนเว็บไซต์ฉันจะช่วยเฉิงทำให้คุณแต่บอกตามตรงถ้าคุณมี15คนคุณสามารถขอให้อีกฝ่ายช่วยได้เพราะจะเร็วกว่า เย็นฉันเข้าใจแล้วแล้วคุณจะใช้เวลาเท่าไหร่ในการสร้างเว็บไซต์ให้เสร็จ แค่นี้พอสำหรับผมคืนเดียวพรุ่งนี้ผมจะส่งชื่อโดเมนเว็บไซต์ให้คุณอาเฉิงคุณลองดูตอนนั้นนะถ้ามีอะไรไม่ถูกใจบอกผมได้เลยผมจะช่วยแก้ไขให้ ตกลงหลังจากเว็บไซต์เสร็จเรียบร้อยแล้วฉันจะทำอาหารอร่อยๆเลี้ยงคุณ งั้นฉันก็ไม่เป็นที่ต้อนรับอย่าสุภาพเลยหลังจากวางสายเซียวเฉิงก็โทรออกอีกครั้ง เฮผู้บัญชาการแล้วมันจะช่วยกำจัดธุรกิจของคุณได้อย่างไร เสียงของนายคิริเซนซาเอมอนจากปลายสายพูดด้วยน้ำเสียงที่ไม่หงุดหงิดว่าได้มีการวางแผนไว้แล้วแต่ฉันไม่รู้ว่าจะเสร็จเมื่อไหร่พวกคุณพอจะช่วยได้ไหมคะ เอาละผมพร้อมที่จะเปิดร้านแล้วคุณช่วยเร่งรัดผมหน่อยได้ไหมทางที่ดีที่สุดคือปล่อยให้อีกฝ่ายดำเนินการให้เสร็จโดยเร็วที่สุดผมได้อธิบายแนวคิดนี้ไปอย่างชัดเจนแล้วทีมที่คุณกำลังมองหานั้นอ่อนแอเกินไป นาคิริเซนซาเอมอนอีกฝั่งหิวมากจนเซียวเฉิงหัวเราะไม่ออก ไอเด็กเหม็นแกพูดขณะยืนไม่ได้หรอกนะฉันเจอทีมชั้นนำของญี่ปุ่นแล้วและเพราะสิ่งที่แกพูดฉันเลยจะทุ่มเทอย่างหนักเพื่อเซ็นสัญญากับอีกฝ่ายไอหนุ่มถ้ามันไม่น่าตื่นเต้นอย่างที่แกพูดแล้วก็คอยดูเถอะ เชื่อใจผมเถอะครับคุณตาผมเคยทำให้คุณผิดหวังเมื่อไหร่กันละจริงไหม หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะนาคิริเซนซาเอมอนจึงถามกลับด้วยเสียงฮึดฮัด ทำไมคุณถึงคิดจะเปิดฉากแบบนี้นี่ไม่ใช่ตัวละครของคุณเลย ฮ่าฮ่านิสัยของฉันมีอะไรบ้างที่คุณไม่รู้จักคุณรู้จักนิสัยของฉันดีขนาดนั้นเลยเหรอ เสี่ยวเฉิงสำลักนาคิริเซนเซมอน อย่างไรก็ตามคุณกำลังสนับสนุนอีกฝ่ายหนึ่งอยู่ ทางที่ดีควรค้นคว้าหาข้อมูลอย่างรวดเร็ว ผมวางแผนที่จะเปิดตัวเกมและเว็บไซต์ของผมพร้อมกัน คุณมีเรื่องจะพูดกับไอ้สารเลวนี่เยอะแยะเลย ถ้าเจอเมื่อไหร่ฉันจะเร่งเร้าให้ ถ้าอย่างนั้นข้าจะรบกวนท่านผู้บัญชาการสูงสุด หลังจากวางสายโทรศัพท์แล้วเซียวเฉิงก็หันไปพูดกับมิยะอาซามาที่อยู่ข้างๆว่า แล้วเธอพร้อมจะทำอะไรล่ะ อะไรนะ สูตรอาหารทั่วไปบางสูตรก็ใช้ได้นะ ดูดีเลยฉันจะให้สูตรอาหารกับเธอเมื่อถึงเวลาแล้วนอกจากอาหารที่ฉันทำแล้วเราสองคนจะแบ่งร้านที่เหลือกัน และฉันจะมีอายุ2ขวบและ8ขวบ ตกลง มิยะอาซามะกล่าวกับเสี่ยวเฉิงและไม่ยอมถอย ว่าแต่ผมอยากรับสมัครคนสองคนได้ไหมครับคะ คุณตัดสินใจเองได้เลยเดี๋ยวฉันจะกลับไปเขียนสูตรให้คุณ คุณศึกษาอย่างละเอียดได้เลย ตกลงอาเชง วิทยาลัยแห่งชาติโอโนกิซากะโรงเรียนมัธยมหญิงล้วนแบบดั้งเดิมที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานในเขตชิโยดะ กรุงโตเกียวเคยเผชิญวิกฤตการณ์ที่เกือบจะต้องยุบโรงเรียนเนื่องจากจำนวนนักเรียนไม่เพียงพอ ในกลุ่มนั้นมีเด็กผู้หญิง9คนคิดแผนการอันชาญฉลาดขึ้นมา นั่นคือการเป็นไอดอลตราบใดที่พวกเธอได้เป็นไอดอลชื่อเสียงของโรงเรียนก็จะเพิ่มขึ้น และจำนวนนักเรียนก็จะเพิ่มขึ้นด้วย ด้วยเหตุนี้เด็กผู้หญิง9คนที่มีบุคลิกแตกต่างกันจึงตัดสินใจร่วมมือกันเพื่อเป็นไอดอล พวกเธอหวังว่าจะสามารถกอบกู้โรงเรียนที่พวกเธอรักได้ด้วยการเพิ่มฐานนักเรียนด้วยชื่อเสียงของไอดอล563 อย่างไรก็ตามความเป็นจริงนั้นโหดร้ายและเด็กผู้หญิงหลายคนก็คิดว่าไอดอลนั้นดูซื่อเกินไป ถ้าคุณอยากเป็นไอดอลคุณต้องมีเพลงที่ยอดเยี่ยมเพื่อที่จะโด่งดังได้ในทันที อย่างไรก็ตามแม้ว่าจะมีคนที่มีความสามารถในการแต่งเนื้อเพลงและดนตรีอยู่ในวง แต่พวกเขากลับอยากโด่งดัง ความเป็นจริงกลับทำให้พวกเขาผิดหวังอย่างแรง ถ้าเราไม่คืบหน้าอะไรเลยโรงเรียนแห่งนี้โรงเรียนที่เราชื่นชอบจะต้องถูกยุบไปไม่มีทางออกอื่นเลยหรือ โคซากะโฮโนกะพูดอย่างหมดแรง ถ้ามีหนทางก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ แต่ก็ยากมาก นิชิกิโนะมากิกล่าว โอมากิเธอว่าไงล่ะ ความจริงก็คือตราบใดที่เรามีเพลงที่ยอดเยี่ยม เราก็สามารถประสบความสำเร็จได้ทันที แต่ถ้ามีเพลงแบบนั้นแล้วใครจะเต็มใจมาแต่งให้เราล่ะ หน้าผาก Chapter 234 บทที่ 234 รวบรวมดราก้อนบอลเพื่ออัญเชิญมังกร ขอรับการสนับสนุนและร่วมสะสม บางทีมันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ก็ได้ นานฉินลี่ลังเลแล้วพูด โอ้นกน้อยเอ๋ยเจ้าจะทำอะไรได้บ้างล่ะ หลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่งนานชินลี่ก็หยิบรูปภาพออกมา ด้านบนคือรูปของนานชินลี่และเสี่ยวเฉิง โอ้ ทันทีที่เห็นรูปเอโนกับทาคาบันก็กรีดร้องออกมา นกน้อยเธอมีแฟนแล้วนะ แชะ เส้นเลือดสีฟ้าบนหน้าผากปูดขึ้นมาเลย ขอให้ฉันเห็นชัดๆหน่อยสิว่าคนที่อยู่ข้างบนนั้นคือใคร ไม่ใช่เรื่องของคุณกับนกนะ ทันใดนั้นทามาโกะก็หันไปมองนานชินลีด้วยดวงตาเบิกกว้าง นกน้อยที่จริงแล้วแฟนของเธอคือเชฟเสี่ยวเฉิง เมื่อได้ยินคำพูดของเกาปันเอโนโกะโดยไม่ต้องคิดไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วน นานชินลีก็ปรากฏรอยยิ้มสดใสบนใบหน้า ผลไม้น้อย เกาปันเอโนตัวสั่นเทาอย่างน่ารัก มองลูกแพรหนานชินที่เปล่งประกายด้วยรอยยิ้ม ก่อนจะยอมรับอย่างเด็ดขาดยิ้มแล้วหลบไปอยู่ข้างหลังคนอื่น นกน้อยนี่มันเรื่องเดียวกันหรือเปล่า ส่วนไหลมองไปที่หนานชินลีแล้วถาม ไม่มีใครคิดว่าเสี่ยวเฉิงจะเป็นแฟนของหนานชินลีนอกจากเกาปันฮุยในกัว อย่างไรก็ตามภาพที่แสดงให้เห็นว่าเสี่ยวเฉิงและหนานชินลีสนิทสนมกันนั้นเป็นเรื่องโกหก ไม่มีใครรู้เลยแล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมหนานชินลีและเสี่ยวเฉิงถึงได้สนิทสนมกันขนาดนี้ เชฟเซียวเฉิงคนก่อนบังเอิญมาที่คาเฟ่สาวใช้ที่ฉันอยู่ แล้วผู้จัดการก็เชิญเชฟเซียวไปถ่ายรูปเพื่อโฆษณา แน่นอนว่าตอนนั้นเชฟเซียวยังไม่ดังเท่าไหร่ นกน้อยเจ้าหมายความว่าให้ไปขอให้เชฟเซียวแต่งเพลงให้พวกเราหรือ หนานชินลีพยักหน้าและกล่าวเห็นด้วยว่าได้ค่ะช่วยขอให้เชฟเซียวช่วยแต่งเพลงให้หน่อยนะคะ ถ้าเชฟเซียวตกลงเราก็ต้องเป็นครอบครัววีเหมือนกัน สายตาของมิวเอสและกลุ่มของเขาแสดงออกถึงความคาดหวัง และพวกเขาก็เปล่งประกายราวกับบ้านของวี แต่เราจะขอให้เชฟเซียวมาช่วยแต่งเพลงให้เราได้ยังไงล่ะ นี่เป็นปัญหาใหญ่เลย โอ้นี่มันปัญหาใหญ่จริงๆ โอ้ทุกคนมาดูนี่สิทวิตเตอร์ของเชฟเซียวอัปเดตแล้วตราบใดที่สามารถสะสม SSR ครบทุกตัวในเกมมือถือที่เชฟเซียวเปิดตัว เชฟเซียวก็สามารถช่วยเขาทำสิ่งหนึ่งได้ สิ่งนั้นอาจจะเป็นเมนูอาหารสังหารพิเศษ หรืออย่างอื่นก็ได้ ทันใดนั้นยาซาวานิโคลก็กรีดร้องออกมาและหัวสีดำทั้ง 8 ก็ล้อมรอบตัวเธอ ดูได้ทางโทรศัพท์มือถือของคุณ ยาซาวานิโคลที่ตกใจสุดขีดรีบตะโกนบอกคนอื่นๆทันทีและทุกคนก็ตอบสนองในทันที อืมใช่ ทั้ง 9 คนต่างหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู โอกาสของเรามาถึงแล้ว หลังจากดูคอนเทนต์อัปเดตบนทวิตเตอร์ของเซียวเฉิงแล้ว สีหน้าของสมาชิกมิวเอสทั้ง 9 คนก็แสดงความตื่นเต้นอย่างมาก เยี่ยมมากเยี่ยมมาก เราจะดาวน์โหลดเกมทันทีเร็วเข้า โทโจโนโซมิตะโกนจากฝั่งหนึ่ง เราต้องรวบรวมเหล่า SSR ทั้งหมดแล้วให้เชฟเซียวแต่งเพลงให้เรา ประโยคนี้ฟังดูเป็นยังไงบ้างฉันต้องรวบรวมลูกแก้วมังกรพลังปราณแล้วจึงอัญเชิญมังกรมาขอพร เซียวเฉิงจะพาไปเล่นเกมเก่าๆบางเกมเช่นออนเมียวจิ FGO ชิปวูแมนหรือที่จริงคือชิปเนียงเกมสมพวกนี้ครับ จากนั้นชิกิงามิที่อยู่ข้างในและสิ่งอื่นๆ ก็ถูกแทนที่ด้วยเชฟหรือวัตถุดิบต่างๆ และคอลเลกชันชิกิงามิก็กลายเป็นคอลเลกชันเชฟ ยิ่งไปกว่านั้นเซียวเฉิงยังตั้งระดับ SSR ที่หายากที่สุดให้กับตัวเองอย่างหน้าด้านๆอีกด้วย โอกาสในการจัดส่ง 0.000001% หากรวบรวมสิ่งนี้ได้มันจะเป็นราชาแห่งยุโรปอย่างแท้จริง จงสัมผัสกับความหวาดกลัวขององค์การถูกครอบงำโดย SSR เถิดพวกแอฟริกันโง่เง่า ในขณะเดียวกันนอกเหนือจากการเปิดตัวเกมมือถือแล้ว ยังมีข่าวการเปิดร้านอาหารของเซียวเฉิงอีกด้วย เซียวเฉิงคนขี้เกียจกลับเปิดธุรกิจของตัวเองได้งั้นเหรอ ข่าวนี้สร้างความตกตะลึงให้กับกลุ่มคนที่รู้จักคุณสมบัติของปลาเค็มของเซียวเฉิงเป็นอย่างดี ปลาเค็มจะพลิกตัวเหรอ อย่างไรก็ตามทุกคนต่างหันมาสนใจข่าวที่ว่าเซียวเฉิงมีอาหารอย่างทุกวัน ฝีมือการทำอาหารของเซียวเฉิงได้รับการพิสูจน์แล้วจากกาลเวลา เมื่อเซียวเฉิงเรียนทำอาหารมาก่อน อาหารทุกจานที่เขาทำแสดงให้เห็นว่าฝีมือการทำอาหารของเซียวเฉิงนั้นยอดเยี่ยม ฝีมือการทำอาหารของเชฟระดับสุดยอดนั้นดีเยี่ยม เสี่ยวเฉียนโชวอแม่ค่ะหนูสั่งอาหารของเชฟเสี่ยวมา3อย่าง พรุ่งนี้ไปกินด้วยกันนะคะ ตงซากิวาพูดกับลูกสาวของเขาตงซากิเฉียนโช โอเค ครั้งที่แล้วเขาเสิร์ฟอาหารธรรมดาธรรมดาให้ฉันแต่ครั้งนี้ ครั้งล่าสุดที่ผมซื้ออาหารพิเศษที่เขาใช้ฆ่าสัตว์ในราคา100 ล้านหยวนมันทำกำไรได้มหาศาลจริงๆ ครั้งล่าสุดที่ถงฉีวาเสี่ยงดวง เธอก็ทายถูก สามารถเอาชนะภารกิจพิเศษได้ในราคา100 ล้านเยน